จะเป็น
<laughs> ดูมือเด้อดูปูเด้อ เท่าไหร่นะไซส์กลาง350ไซส์เล็ก
300
300เอาไซส์กลางเหรอเนาะต้องเดินได้นะครับเดินไม่ได้ทำยังไง
<laughs>
คุณนะคุณนะเฮ้ย คุณนะย่างลงไปเองเลย <laughs> ฉลามขายไงครับเนี่ยราคาก่อน
ฉลามกิโลละ60 บาทปลาหมอทะเล
ขายไงครับคู่ที่ปลาอะไรนี่
อันนี้ปลาสละ
ปลากระพงทะเล ไซส์ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เกิดมาในชีวิตผมนะครับเท่าไหร่นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าปลาน้ำดอกไม้
ปลา <laughs> โอ้พี่น้องเลยถ้าได้มายืนอยู่กับผมนี่ ไม่ใช่เล็กๆนั่นนี่
อันนี้จะเป็นปลาทะเลทั้งหมด ถ้าบอกว่ามาจากครัวลูกกรุงมีส่วนลดให้อีก
เท่าไหร่ มาเพื่อความสะใจก็เทลงมาเลยดูดิราคาเท่าไหร่
อันนี้จะเป็น
<laughs> โอ้ย
ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่กี่ตัวโลครับ
ไซส์ใหญ่จะอยู่ที่4อยู่ที่3 4 5จ้ะ
3 4 5ตัวโล
ใช่
3 4ตัวโลนะครับไซส์ใหญ่
ใช่จ้ะ
ไซส์ใหญ่ราคาเท่าไหร่ครับ
ไซส์ใหญ่450จ้ะปูสด
ไซส์ใหญ่โลละ450 ปาดถูกแล้วนี่
ใช่
เป็นใช่ไหม
พอใช่เป็นๆเลย
รับประกันเป็นทุกตัวนะครับดู
รับรับประกันความสดใหม่
พี่เอามือหยิบขึ้นมาดูเลยพี่เขาจะได้ดูมือพี่ว่ามันใหญ่ยังไง
นี่ตัวใหญ่ ดูได้เลย
ดูฝ่ามือครับ ฝ่ามือนิดเดียวดูปู ฝ่า
อันนี้
<laughs> ตกแล้ว
อันนี้ตัวเมีย อันนี้จะเป็นตัวผู้
มา นะตัวเมียก็จะท้วมๆหน่อยนะครับ
ใช่ ใช่ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย
มาขอตัวใหญ่สุดเท่าไหร่
อันนี้ใหญ่
มานะ ดูมือดูมือเด้อดูปูเด้อ เท่าไหร่นะขออีกทีหนึ่ง
450 บาท
ไซส์ใหญ่450 บาท
ใช่
ต้องเป็นเท่านั้นนะครับ
ใช่ต้องเป็นเท่านั้น
แล้วไซส์กลางเท่าไหร่ครับ
ไซส์กลางไซส์กลางอยู่ที่350 บาท
ไหนหยิบมาดูหน่อย
อยู่ที่5-6 ตัวโลไซส์กลาง
ไป สวัสดีครับพี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหาร บ้านทะเลนะครับซีฟู้ด ข้างๆร้านอาหารบ้านทะเลซีฟู้ดที่เป็นโรงปลาหมึกแห้งนะครับก็มีแพปลาใช่ไหมแพปู
ใช่แพเจ้ฐาอาหารทะเลสด
อยู่ข้างๆเลยครับแล้วก็อยู่ติดกับ ที่ตากปลาหมึกเนี่ยครับ
ใช่
พาเพื่อนมาดูครับอาหารทะเลสดๆถูกๆมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับที่นี่ไปดูนะราคาเท่าไหร่บ้าง เพื่อความสะใจก็มาดูปูสักหน่อยนึงครับพี่เขามีแพปูด้วยครับ วิธีคัดปูเลยครับ มาดูครับ ปลา
อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะพี่ไซส์ใหญ่
<laughs>
ปูม้านะคะ จะไซส์ใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ3 ถึง 4 ตัวโล
มาครับ
อันนี้จะเป็นไซส์กลางจ้ะ
ไซส์กลางมาดูครับ
หรือว่าเบอร์2
ไซส์กลางเขาเรียกว่าเบอร์2ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก็เล็กลงมาหน่อยนึง
อยู่ที่ราคา350 บาท
ไซส์กลาง350 บาท
อยู่ที่5 ถึง 6 ตัวโล
350หนึ่ง
นี่
ต้องเดินได้นะครับเดินไม่ได้ทำยังไง เอาเปลี่ยนครับ
<laughs> อันนี้ปูเป็นๆเลย
ครับ350 บาท
ใช่
ไซส์ใหญ่450 บาท
ใช่
ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กอยู่ที่
ไม่มีของแต่
ไซส์เล็กไม่มีของ ไซส์เล็ก 300
ถ้ามี ก็300
ใช่เล็กคัดตัวจะอยู่ที่ 70อยู่
โอ้ยไซส์กลาง 350ไซส์เล็ก
300
300เอาไซส์กลางเหรอเนาะ เนื้อมันเยอะกว่าเนาะคุณเนาะ โอ้ย เทลงไปเลย เทลงไปเลย คุณนะ คุณนะคุณนะ เดินลงไปในตะกร้าเองได้เลย เพราะว่ามันเดินได้นะครับ <laughs> ถ้ามันเดินไม่ได้มันก็ลงไปไม่ได้ โอ้เอเลียดเลยพี่น้องเอ้ย คุณนะ ย่างลงไปเองเลย <laughs>
ราคาจะขึ้นอยู่แต่ละแค่ จะราคาจะไม่ได้เท่ากัน
มามีอะไรจะฝากให้ FC บ้างครับที่นี่ชื่ออะไรครับพี่
แพเจ้ฐา
แพเจ้ฐานะครับ
อยู่ที่แหลมผักเบี้ย
แหลมผักเบี้ยเพชรบุรี
จังหวัดเพชรบุรี
ติดหาดเจ้าสำราญใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ครับ มายกไปไว้ที่เดิมเดี๋ยวมันจะตายนะครับ น็อกออกซิเจนไว้ มาดูกันอีกครับมีอะไรบ้าง
ปลาสด
มาดูให้หมดเลย ปลาอะไร
ๆอันนี้เขาเรียกว่าปลาน้ำดอกไม้
ปลา
เอาไปทำข้าวต้มห่อหมก
ปลาน้ำดอกไม้นะครับ
ใช่
โอ้ทำไมตัวยาว โอ้ อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้กิโลละ100 บาท
โลละ100เดียวนะครับ มีอะไรอีกครับมาไปดูให้หมดเลย พี่เขาก็ พาไปดูหมดทุกที่เลยครับ นี่ยังนี่ โอ้ปลาฉลามเลยดิ
ใช่ใช่ฉลาม
แม่ วางเลยครับ ปลาฉลามอีกแล้ว อันนี้ปลาฉลาม
สดใหม่จากทะเล
ที่เห็นแบบเดียวกับอะไรนะ ที่ สนๆเลยนะครับนี่ปลาอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกปลาหมอ
ปลาฉลามขายยังไงครับเนี่ยราคาก่อน
ฉลามกิโลละ60 บาท
โลละ60 บาทครับแล้วนี่ตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับโลหนึ่ง
ตัวหนึ่งประมาณโลครึ่ง
ตัวนี้2 โลแล้วเนี่ย
ก็100พอดีโลละ100ตัวละ100ว่ากันเถอะ
ค่ะ
อันนี้อ่ะ
เขาเรียกปลาหมอ
ปลาหมออะไร
อ่า
ปลาหมอทะเล
ใช่ปลาหมอทะเล
ขายไงครับ
กิโลละ80 บาท
80 บาทโอ้ย
นี่ปลากระพงตัวใหญ่มี
ไปดูครับ มา ปลา <laughs> โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ แหลมผักเบี้ยเนาะปูก็ใหญ่ปลาก็ใหญ่ครับ ยกมาเลย
กระพงทะเล
ปลากระพงทะเล
ตัวใหญ่
ปลา คนยกก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ยปลากระพงทะเลไซส์ใหญ่ครับ
กิโลละ220 บาท
เกิดมาไม่เคยเห็นปลากระพงอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้พี่น้องเลย คุณนะคูที่ปลาอะไรนี่
อันนี้ปลาสละ
สละ
ปลาสละ ปลากระพงทะเลขายไงเอางี้ก่อน
กิโลละ220 บาท
ปลากระพงทะเล ไซส์ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เกิดมาในชีวิตผมนะครับเท่าไหร่นะครับ
220 บาทจ้ะ
กิโลละ200 ซาว ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ
อันนี้จะไปรู้
7-8 โลก็คูณเข้าไป ไม่ อัน <laughs> นั้นอะไรนี่ปลาสละ
ปลาสละ
โอ้โหพี่น้องเลยถ้าได้มายืนอยู่กับผมนี่ ไม่ใช่เล็กๆนั่นนี่
อันนี้จะเป็นปลาทะเลทั้งหมด
ตัวเท่าไหร่เนี่ย โลอะไร
อันนี้กิโลละ70 บาท
โลละ70 บาท โอ้ไม่แพงนะนี่ ราคาไม่ข้ามร้อยครับ โอ้ไปกินเบิดหมู่บ้านเลย
เนื้อเยอะ
สุดยอดไปเลย คุณอ่ะ มีอะไรอีกครับมาดูให้หมดเลย
ปลากระบอกทะเล
พาเพื่อนมาดูครับปลากระบอก โอ้ที่เขาไปเหวี่ยงแหอยู่ที่หน้ารีสอร์ทเมื่อคืนนั่นนี่ เขาไปเหวี่ยงแหที่ชายทะเลครับ ริมทะเลเมื่อคืนนี้ อ๋อเท่าไหร่นี่ครับนี่
กิโลละ130 บาท
130 บาทนะครับ ไปเอามาแต่ตอนไหนครับนี่เมื่อเช้านี่เหรอเมื่อคืนนี้
ใช่
เอามาถาม
มาแล้วก็มานี่เลยเนาะโอ้ย
ปูม้าเป็นๆจากทะเลสดใหม่ทุกวันต้องมาที่แพเจ้ฐาเพชรบุรี
วันอ่ะ คุณอ่ะ
ตัวใหญ่
ใหญ่กว่ามืออีก มาครับ มีอะไรจะฝากถึง FC ช่องครัวลูกกรุงบ้างครับพี่
แพเจ้ฐาอาหารทะเลสดเพชรบุรีสนใจติดต่อได้ที่เบอร์
ครับ
0887344123 ถ้าบอกว่ามาจากครัวลูกกรุงมีส่วนลดให้อีก
เท่าไหร่
10%
เนี่ยแมนวะ <laughs> นี่ครับใหญ่ๆอย่างนี้ต้องที่นี่นะครับแพเจ้ฐานะครับ
ใช่มีทั้งปูทั้งปลา
แหลมผักเบี้ยเพชรบุรีนะครับ
ใช่ แหลมผักเบี้ยเพชรบุรี
ครับ เป็นไงครับเพื่อนมีแต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับปูใหญ่อาหารทะเลใหญ่ๆนั่นเลยครับ สะใจมากเลยครับแล้วก็ไม่แพงนะครับ โอเคเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ รอบหน้าเดี๋ยวพามาดูของถูกๆสดๆใหญ่ๆใหม่อีกทีนึงครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดี
เราดังแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า